संपुदसा นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสะระณังคัจฉามิพุทธังสะระณังคัจฉามิธัมมังสะระณังคัจฉามิธัมมังสะระณังคัจฉามิสังฆังสะระณังคัจฉามิสังฆังสะระณังคัจฉามิอุทิยัมปิพุทธังสะระณังคัจฉามิอุทิยัมปิพุทธังสะระณัง

สามิทารณะกมางนิ่ติตัอาบะพนนาตปานากิปาเวรัมันีสิกขาปัทยังสมาติยามีปานาติปาตาเวระมันีสิกขาปะทังสมาติยามีอะทินนาธานาเวระมันีสิกขาปัทังสมาติยามีอัทินนาธานาเวระมันี สิกขาปัตตังสมาธิยามิเาเมสุเมชาจาราเวรมนีสิกขาปัตตังสมาธิยามิเาเมสุเมชาจาราเวรัตมนีสิกขาปัตตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมนีสิกขาปัตตังสมาธิยามิมสาวท มนีสิกขาพัทางสมาธิยามิสุราเมรัยามาจัปะมาทัตนาเวรักมณีสิกขาพัทางสมาธิยามิสุราเมรัยามาจัปะมาทัตนาเวรักมณีสิกขาพัทางสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัดทาิสีเลนะสุขะติงยันติศีลนะพุกัสัมปทา bu yang tidak sama silang manicak sikap sama di itu tiang pimani Pancak sikap sama diami tak tiang dimani pancak sikap sama diami sama